EP นี้นะครับผมจะมารีวิวตัวทองของวุยก๊กนะครับโหดๆสัสๆนะครับ ก็จะมาบอกนะครับข้อดีข้อเสียแล้วเลือกตัวอะไรมาลงทีมวุยก๊กนะครับ ไม่ควรพลาดเลย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม1 First Game Club ครับ EP นี้เราอยู่ในเกม Samkok Reborn 3D นะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับ ผมเนื่องจากผมมีปัญหาหลายเรื่องเนาะเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับ ผมก็ได้ทำการไปแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดเกมอื่นด้วยนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกลับมาทำคลิปนะครับ เนื่องจาก มีเรื่องที่น่าสนใจของเกมนะครับ เนื่องจากตัวทองนะครับวนกลับมาอีกครั้งแล้วสายฟรีสามารถทำได้แล้วนะครับผมก็เลยจะมารีวิวแล้วก็บอกนะครับว่าวุยก๊กของผมเนี่ยจะใช้ตัวทองตัวไหน วันนี้จะมาบอกหมดเลย แล้วก็ข้อดีของมันคืออะไรนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาดูเลยครับ ทีมวุยก๊กของผมนะ ปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มีตัวทองเลยนะครับ ก็ทีมจะเป็นประมาณนี้เนาะพลังรบอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านนะครับณปัจจุบันจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ quest ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าจะมาพูดถึงเรื่องตัวทองก่อน ตัวละครที่อยู่ในตี้อยู่ในทัพผมเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังใช้เป็นเคาทูนะครับซุนฮกนะครับ จางซุนหัวตัวหลัก แล้วก็เตียวคับ แล้วก็โจโฉนะครับ อนาคตตัวทองที่จะเอามาใช้แน่นอนนะครับ จะต้องเป็นนะครับก็จะเป็นเตียวเลี้ยวนะครับสำหรับวุยก๊กเนี่ยแนะนำนะครับตัวทอง1ตัวเป็นอย่างต่ำเลยนะครับ ก็ต้องใช้เตียวเลี้ยวเนาะผมได้เก็บสะสมเศษมาแล้วสักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะครบแล้วนะครับ เศษก็คือเปิดอีก10 ครั้งเนี่ยครบเลยนะครับ เดี๋ยวก็มาเปิดให้เพื่อนดูเลยนะครับ ลักษณะการเปิดก็เนี่ยครับใช้ตั๋วนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ตั๋วเนี่ยจะได้จากนี่ครับกิจกรรมจะกับจำกัดเวลานะครับ ซื้อนะครับซื้อตั๋วได้นะ388นะครับ วันหนึ่งซื้อได้ขั้นต่ำนะครับ10นะครับ10 ชิ้นนะครับสำหรับคนที่ VIP ต่ำนะครับ แล้วก็คนที่ VIP สูงก็จะได้เยอะขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ quest รายวันเนาะอีก1ใบนะครับ ผมก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแพ็คนะครับ เติมเงินสำหรับสายฟรีก็คงไม่ต้องดูเนาะเติมเงิน เนี่ยมันดีอยู่แล้ว มีทั้งเนี่ยมีชุดให้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเนาะ โอเค ผมลุ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็มารับตรงนี้นะครับปึ๊บรับเพิ่มอีก5เศษเนาะลุ้นครบ40 ครั้ง ผมแนะนำให้ทำนะทุกๆ ครั้งที่มันมาทำให้ครบ 40 ครั้งเนาะเปิดให้ได้ 40 ครั้งนะครับผม แล้วก็มันจะได้ครบ 1 ตัวพอดีเลย เห็นปะครับ ผมก็จะได้แล้วเตียวเลี้ยวมาเปิดเลยนะ แล้วก็มาทำไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ เตียวเลี้ยว 1 ตัวปุ๊บ แล้วก็ มาทำการ ลืมเลย แล้วก็อัพพลังนะครับ เนื่องจาก ตัวไหนที่มีคู่หูของเตียวเลี้ยวนะครับ เราก็ทำการรับไปนะ พอได้มาเสร็จเนี่ยปั๊บเนี่ย ผมก็จะทำการมาจัดทีมเนาะ ทีมของผมเนี่ยถ้ามีเตียวเลี้ยวแล้วก็ซุนฮกคิวแรงเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนเนาะ คือบางทีมันจัดได้หลายอย่างนะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ถ้าอยากแบบให้เตียวเลี้ยวยืนนานๆนะครับ โจโฉอาจจะไม่ต้องช่วงแรกก็ได้นะครับ หรือถ้า late game แล้วก็ใช้เป็นเนี่ย เอาจางซุนหัวออกเลยนะครับผม แล้วก็ ทำการเอาเตียวเลี้ยวมาใส่นะครับผม นี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปลอง skill ดูนะครับ คลิปจะไม่มียืด โอเค เดี๋ยวเรามาลองตีอันดับ 15 นะ อันดับบนมันตียังไม่ลงตอนนี้ ก็ของเขามีโจโฉหนึ่ง เอ้ย มีจูล่ง1ดาวแล้ว ไม่น่าจะสู้ไหวหรือเปล่า เราต้องไปลองดูเนาะ ไป ลุย โอเค ลุย ปึ๊บ เนี่ยครับ ดูเตียวเลี้ยวผมนะ มันจะ อุ๊ย โดนแช่ก่อน ตายก่อน ได้ใช้ skill ปะเนี่ย ไม่น่าจะตาย ปึ๊บ เห็นปะ เตียวเลี้ยวพุ่งมาข้างหลังแล้ว มันก็จะทำการตีนะครับ ตีตัวหลังเลยครับ ปึ๊บ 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 เตียวเลี้ยวผมก็ทำการล้วงเนาะ เห็นปะ มันจะล้วงตัวที่ไกลสุดนะครับ อย่างเมื่อกี้ตอนแรกมันอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตัวหลักเขา แล้ววาร์ปมาตีตัวของจูล่งเนาะ ที่อยู่ฝั่งนี้ ตัวไหนที่อยู่ไกลเนี่ยมันจะมาตีนะครับ เดี๋ยวลองอีกสักครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวตีคนอื่นดูมั่งเนาะ เนี่ยพลัง 13 ล้าน น่าจะเป็นตัวนี้แหละ โอเค เนี่ยครับ เขามีจูล่งด้วยนะ โอ้โห นี่ทีมนี้ดีนะครับ ทีมนี้ดีมากๆ ผมอาจจะแพ้นะ เพราะว่าตอนนี้เตียวเลี้ยวผมมันดาวยังไม่มีเลยอ่ะ มันค่อนข้างที่จะยาก เดี๋ยวผมค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ สำหรับสายที่ไม่ได้เติมแล้วนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะช้าก็ต้องทำใจนะ แต่ถ้าว่าอยากให้ไวแน่นอนครับ มันต้องเติมเงินครับ เพราะว่าผมก็มีบ่นๆไปอยู่ แต่ว่าก็ยังเล่นอยู่นะ ผมยังไม่ได้เลิกเล่นนะ ผมเล่นตลอด แต่ว่าผมเล่นในฐานะสายฟรีแล้วนะ ไม่ได้เติมเพิ่มแล้ว ก็คือไม่ได้เติมเงินเพิ่มนั่นเองครับ เนี่ยเห็นปะ เตียวเลี้ยวมันก็จะมาล้วง ปุ๊บติดสตันเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังยืนได้อยู่ ตายไหม เนี่ยเห็นปะจูล่งดีมากเลยนะ แช่แถวหลังผม สำหรับใครเล่นง้อหรือเล่นสายผสมเอาไปใช้ได้นะจูล่ง เนี่ยผมก็ อาจจะแพ้ได้เลยนะเนี่ย เห็นไหม เห็นปะ แต่เตียวเลี้ยวผมยังดี เห็นปะมันปล่อยหมาป่ามาช่วยตีนะครับ แถวหลังเห็นปะครับ ยื้อแถวหลังได้ดีมากๆเลย และเข้าทูอย่างที่ผมบอกตัวแท้งชั้นดีเนาะ โอเค skill ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับในการ play เล่นนะ แต่ถ้าจะให้อ่าน skill ให้ฟังผมว่าเพื่อนๆก็คงอ่านเองได้เนาะเดี๋ยวผมมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของทีมนี้ก่อน อย่างที่ผมบอกนะครับ ทีมนี้เตียวเลี้ยวเนี่ยจะไปล้วงแถวหลังเนี่ยโอกาสตายมันค่อนข้างที่จะสูงเนาะก็เน้นให้แบบมีตัว heal นะครับ ช่วงแรกๆเน้นตัว heal ก่อนก็ได้ แต่ว่าของผมเนี่ยด้วยว่ามันเลือดมันค่อนข้างที่จะเยอะเนื่องจากแบบมีบวก7แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมเริ่มทำบวก7แล้ว แล้วก็ มีการ up level ที่สูงมีของพอประมาณนะครับ เป็นของแดงแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะนะสำหรับเพื่อนๆที่เอามาแล้วเลือดยังน้อยนู่นนั่นยังน้อยอยู่ก็ใช้ตัว heal 2ตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาโจโฉออกไปเลยนะครับ แบบจางซุนหัวลงมาแทนเนาะ ให้มัน sup แบบ full sup นะครับ ใช้แบบนี้ก็ได้ หรือ ใช้ตัวล้วงแค่ตัวเดียวพอ มันจะมีโอกาสรอดกว่าใช้ตัวล้วง2ตัว ใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เตียวเลี้ยวจะมีโอกาสรอดเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าก็ damage แถวหลังอาจจะขาดไปนิดนึง แต่ก็ต้องทำตัวให้ดีมากขึ้น เตียวเลี้ยว 1 ดาวนะครับ เท่ากับตัว 6-7 ดาวแล้ว ก็ทำแค่ 1 ดาวก็พอสำหรับสายวุยก๊กก็จัดทีมประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเนาะ อนาคตเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัวหลักเป็นชุดแฟร์ที่เป็น assassin หรืออาจจะเป็น fighter แบบจ๋าๆก็ได้ แต่ก็ค่อยๆเปลี่ยนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราเจอนะครับ แก้ไขสถานการณ์ของตัวเองให้ดี ถ้าเป็นทีมแนะนำผมแนะนำทีมนี้เล่นง่ายนะครับเนี่ยทีมนี้เล่นง่ายไม่ต้องใช้เตียวคับก็ได้ แต่สำหรับคนที่เลือดเยอะเอาเตียวคับไปช่วยในเรื่อง damage ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับผม เนี่ยครับมีเรื่องสงสัยเรื่องอะไรถามผมได้ตลอดผมยังไม่เลิกเล่น เดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิป อาทิตย์หนึ่ง3ครั้งแล้ว เพราะว่าผมมีงานอย่างอื่นมีเกมอื่นที่ตัดต่ออยู่ก็ฝากไปดูเกมอื่นด้วยครับ เพราะว่ามันเป็นเกมเก็บเวลคนละรูปแบบกันเลยเนาะก็ไปเล่นด้วยกันก็ได้นะครับ เป็นเกมที่สนุกสนานเหมือนกันนะครับสำหรับเกม ROX เนาะ Ragnarok X Next Generation นะครับที่เข้ามาเนาะ การรีวิวตัวละครเตียวเลี้ยวในวันนี้ก็มีอยู่ประมาณเท่านี้เนาะอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรหรือตัวทองตัวไหนต้องให้ผมรอผมเก็บนะครับ ผมเก็บเงินเดี๋ยวค่อยๆซื้อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถแบบซื้อทีละเยอะๆได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ พอเราลุ้นหมดเนี่ยมันจะครบแค่ 40 ครั้งเนี่ยแล้วมันเหลือตั๋วอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำให้เอามาเปิดเล่นทีละใบเนาะมันค่อนข้างที่จะเปลืองเดี๋ยวมันจะไม่ได้เศษเพิ่มเติมเนาะเก็บไว้เดี๋ยวมันจะวนกลับมาอีกรอบอย่างนี้แหละวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ค่อยๆทำไปนะครับ แล้วรอบนี้เข้ามาก็จะมีอยู่ 4 ตัวเนาะ จกก๊กก็จะเป็นจูล่งอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวเทพเลย แล้วก็ง้อก็จะเป็นเนี่ยครับซุนเซ็ก ดีมากๆนะครับผม แล้วก็ลิปโป้นะครับผมก็มีอยู่ 4 ตัวนะครับที่เข้ามาในรอบนี้เนาะเหมือนชุดเดิมตอนที่แล้วเลยนะครับ ก็คือมาเอาใจสายฟรีนะครับ ให้มีตัวทองใช้นะครับ แต่ก็ไม่มีดาวนั่นเองนะครับผม โอเค ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับผมด้วย EP นี้นะครับ ขอจากไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย